ใครเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็รู้กันใช่ไหมคะ เห็นแล้วยิ้มแหละ เวลาเราจะไปซื้อสินค้า หรือเข้าไปใช้บริการในสถานที่ต่างๆ แล้วเจอตัวเลขแบบนี้ รอยยิ้มออกเลยจ้ะ แต่จะมีสักกี่ที่ที่ให้หลักสูตรวิชาชีพในการประกอบธุรกิจในสายงาน Logistics และเป็นพื้นฐานของการนำเข้าส่งออก รวมถึงสามารถไปขึ้นทะเบียนกับกรมศุลกากรได้อีก และให้คุณแบ่งชำระได้ โดยที่ไม่ต้องใช้บัตรหรือใช้เอกสารใดๆ โดยไม่มีดอกเบี้ยใดๆทั้งสิ้น ตามตัวเลขนี้เลยจ้ะ ใครเห็นใครก็ยิ้ม เพราะมันคือ 0% น่าจะมีที่นี่ที่เดียวนะคะ นโยบายนี้เกิดขึ้นจากฟ้า ซึ่งเห็นว่าสภาวะโควิดทำให้ส่งผลต่อเศรษฐกิจ และอาจจะมีผลกระทบในหลายๆคน กลับกลายเป็นว่ามันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ผู้เข้าอบรมได้ดีมาก เราก็เลยยังยืนพื้นนโยบายนี้ยิงยาวตลอดเรื่อยมา หวังว่ามันจะไปถูกตา ถูกใจ ต้องตาต้องใจ หลายๆคนต่อไปนะคะ หลักสูตรอบรมตัวแทนออกของชิปปิ้ง เรียนได้ทั้งในห้องและออนไลน์ ในโบชัวนี้เราจะเริ่มกันวันที่ 29 เมษายนนะคะ สนใจติดต่อด่วนๆนะจ๊ะ ดูแลดีแต่ขอจำกัดจำนวนผู้เข้าอบรมนะ